สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เรากำลังป้อนข้าวน้องมุกตานะครับผมไข่เจียว มุกตากินไข่เจียวนะครับผมนี่ ไข่เจียว มุกตาชอบไหมลูก อ่า สวัสดีครับ <laughs> อ่ะนั่งนั่งสวยๆหน่อยลูกนั่งสวยๆหน่อยเร็ว อืม อ่า คำโตๆเลยเนาะนะครับ อ่า ตอนนี้แม่แอ๋วก็อ่าไปให้อาหารน้องหมาเนาะนะครับผมดีเดย์ก็นั่งป้อนข้าวน้องมุกตาอยู่เนาะนะครับ อันนี้เป็นเมนูโปรดเลยนะครับ เมนูโปรดน้องมุกตาเนาะนะครับผมเพิ่นสิถามหาแต่ไข่เจียวพ่อไข่เจียวแม่ไข่เจียวนะครับผมไข่ต้มไปจังสันเนาะ อ่าอ้ำเลยลูกอ้ำเลย อืมไหน อ้ำไหนไหน เอา มามามาพ่อทำให้อ่าทำไมทำไม อ่าอ้าว อ้อม กินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปด้วยเนาะนะครับ อันนี้ก็ ยังก็เพื่อนเอิ้นกิจวัตรประจำวันเพิ่นเนาะ กินข้าวเบิ่งโทรศัพท์นะครับผมเด็กน้อยคู่มือนี้นะครับ อันนี้ไฟไม่ค่อยสว่างเนาะนะครับผมนี่เมื่อกี้อ่ะบาเบียกับ ป้านัทเนาะนะครับผมพี่นัทนะครับก็แวะมาเยี่ยมที่บ้านเนาะ ก็เลย ลงไปหาบาเบียกับพี่นัทนะครับผมไปต้อนรับพี่นัท นะครับผมกับบาเบียนะครับ เพิ่นเพิ่งกลับเมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะ ก็เลยทำกับข้าวให้น้องมุกตากิน น้องมุกตากินไข่เจียว ครับ อ๋ออะไรลูกอืม ต้นไม้ <laughs> มีต้นไม้ในไข่ด้วยเหรอลูกโอ้ ไข่เจียวอะไรมีต้นไม้ด้วย ไหนไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์มุกตาบอกว่าไดโนเสาร์เนาะ นั่นเขาทำอะไรลูก อ๋อเอาแครอทป้อนไดโนเสาร์ด้วย <laughs> อืม เหลตั้งใจอกเอ้ยตั้งอกตั้งใจเบิ้งให้เหล อ่ะกินก่อนลูกกินก่อนอ้าม อร่อยไหม อันไหนอันตัวไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ อ๋อตรงนี้อ้าว อ้าม โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองด้วย อ้าว กินข้าวเยอะๆจะได้โตเป็นสาวไวๆเนาะ อ่า จะได้นั่งไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี เนาะ ว้าว คำโตมาก เบิ่งท่านางพลดอุ้ย กุลสตรีคัก <laughs> นะ อ่ะมีไหมลูก อีกโอ้คือกินเก่งแท้เนาะบัดนี้ คือจะเป็นสาวไว้เนาะ อ่ะ โอ้กี่คำแล้วเนาะนี่เนาะ ว้าว เต็มปากเต็มคำ อร่อยไหม มุกตาชอบไหมลูก ชอบไหมชอบ เอา
น้ำ
น้ำ อ่ากินเลย บุยยกกระดกกระดก
เฮ้ย
โอ้ยอะไรลูก โอ้ไดโนเสาร์ โอ้
ด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พ่อก็ลืมเปิดแฟลชเนาะ
เป็นด้า
เออ
อุ้ย
อุ้ย
กลัว
กลัวไหม
อุ้ยนี่
กลัว
อุ้ย
กลัวมากเอาข้าวอีกไหม เอาข้าวอีกไหมลูก อืม โอ้ยกลัวกลัวไดโนเสาร์เนี่ย เห็นไหมกลัวไดโนเสาร์มุกตาบอกกลัวไดโนเสาร์นะครับ <laughs> เบิ่งแล้วก็ย่านไปนำเนาะ อุ้ย อะไรลูก ไหน อืม เอ้า <laughs> เสียงอะไรลูก เสียงขวดน้ำ อ๋อแม่แอ๋วมาแล้ว แม่แอ๋วก็ข้าวน้องเอ้ยแม่แอ๋วให้อาหารข้าวน้องหมามาแล้วนะครับ
ได้
อ่า
ไม่เอาหลอดไฟมานะคะ
อ่า เตรียมพร้อมเพิ่นว่า <laughs> เตรียมพร้อมมันอันสิ อย่างก็ ทดทดลองขึ้นไรนะครับผม เดี๋ยวรอน้องมุกตาหลับก่อนเนาะนะครับ
มันก็รอแล้ว
ฮะ
หลับหลับหลังจากที่ไร
อ่า นอนไหนเดี๋ยวนึง เป็นตะรับง่ายอยู่ดอก อ่า อร่อยไหม ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบ มุกตาชอบเอ่อไข่เจียวนะครับผม กินมาตั้งนานแล้วเนาะนะครับชอบเป็นชีวิตจิตใจมาก <laughs> ไข่เจียวซอสนะครับไข่ต้มไปซะเพิ่นกินเนาะ นะครับผมอย่างอื่นเพิ่นก็ไม่ค่อยรับประทานเท่าไหร่เนาะนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องมุกตาด้วยนะครับขอบพระคุณทุกทุกท่านมากๆเลยนะครับอ่าชมโฆษณาเนาะ นะครับผมให้น้องมุกตาด้วยเด้อสวัสดีครับ